วีออส H มาครับผมรถไฟแนนซ์ครับ ธนาคารเรามาเซ็นงานอยู่พี่แล้วฝากขายนะ ตอนที่แรกพี่ขอซื้อแล้วแล้ว ขายเสี่ยยะบอโอ้บ่ขายหรอกจ้าเสี่ยยะซื้อถูกว่าสั้นก็เลย เอ้าฝากขายเอาก็ได้มามาเบิ่งครับ วีออสรุ่นเห็ดหมาหน้าเมยในเชง หนึ่งจุดสอง E Auto โฉมปี สองพันสิบสอง กับค่างวด ห้าพัน ตลอดสัญญา ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แม็กยางเดิมๆครับ เลขไมล์แสนห้านะเกียร์ออโต้ โอ้โห ใช้งานสะดวกสบายครับผม รถค่อนข้างเนื้อตัวเดิมทั้งหมดครับผมนะ รถไม่เคยติดกงติดแก๊สครับ นี่เสือเรายังอยู่อยู่เลยบ่ต้องสอเด้อเสือผู้ใดเด้อบ่ต้องสอเด้อเดี๋ยวเราสิพิษกันอีกครับนะ สปอยเลอร์หลังชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแม็กเดิมยางเดิมครับผม รถเดิมรถสวยกับค่างวดห้าพันบาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีทั่วไทย มาดูของเครื่องครับพี่น้อง เครื่องเดิมหมดครับผมบ่ต้องล่างหรอกเนาะเอาโลด
เออ
นี่สติกเกอร์มอกอยูโคกับผมชัดเจน จัดไฟแนนซ์ได้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ต้องถูกแล้วครับ เพราะว่าเจ้าโตนั่งจัดอยู่พี่เองเนาะ
<laughs> จัดเอง
จัดเองครับ
รถเจ้าของเอง
เออรถเจ้าของเองครับ
<laughs>
นะแต่สิเอารถผีมาขายให้เขาคือจัดมาได้เนาะจัดมาได้
เคสเคสนี่บอกได้ว่าอนุมัติง่ายมากเพราะว่าเราอยากขาย
อนุมัติง่ายมาก เพราะว่ารถเราเอง
<laughs> เราพออนุมัติกันแล้วมึง
เออเราก็เราก็มาได้ขายอย่างเดียว
<laughs>
เคสนี้ใครจะซื้ออันนี้ อนุมัติง่ายมากภายในหนึ่งชั่วโมง
อ่า
นะฮะฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ขายถูกถูกผ่อน ห้าพัน บาทตลอดสัญญา วิธีการจองง่ายๆ แอดไลน์เสี่ยยะหน้าช่อง TikTok Facebook หรือว่า YouTube ส่งแค่เบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนพร้อมที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามา ที่เหลือเสี่ยยะจัดให้เอาถูกใจฝากแชร์ครับพี่น้อง แจ๋ว